Catchy อืมแปลว่าอะไรลูก catchy
ปาร์ตี้ครับปาร์ตี้ปาร์ตี้
catchy แปลว่าการแลกเงินการทำจัดการน่ะ
ปาร์ตี้ครับ
catchy เห็นไหมป่ะล่ะ number four นะคะ ต่อไป number five outdoor
ออกข้าง นอก
outdoor indoor outdoor
ออกไปข้างนอก
อ่าออกไปข้างนอก
นอกบ้านนอกบ้านครับนอกบ้าน
นอกบ้าน นอกบ้าน โอเค number six recent recent แปลว่าอะไร
ฟังครับฟังฟังครับ
อ่าเร็วๆนี้นะคะ recent เร็วๆนี้ ต่อไป number seven contribute contribute แปลว่าอะไร contribute
มีส่วนร่วมคล้ายๆคำว่า help
ว่า มี มีส่วนร่วมได้ช่วยเหลือได้ เหมือนคำว่า help หรือ association ได้เหมือนกัน ต่อไป number eight target target
เป้าหมาย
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 เหมือน goal โอเค
เป้าหมายครับเป้าหมายเป้าหมายครับเป้าหมาย
ทีนี้ไม่ โอเค เช็คไปด้วยนะ เผลอๆไม่ได้สอบ midterm นะ เทอมเนี้ยยุ่งเลยนะ เก็บงานให้หมดนะลูก โอเค นับ ต่อไปมาเฉลยข้อสองค่ะ คุณครูจะอ่านคำศัพท์ให้ ลูกโยงบรรยายมา โอเคนะ ใช้เวลาหนึ่งนาที recent recent ตอบ
B ค่ะ
อ่านสิ อ่านศัพท์อยู่รู้ระบีน่ะ อ่านพร้อมกันค่ะ
Happening in a place that
ขอเสียงหน่อยอยากได้ยิน
is outside.
Short time ago.
short time ago ต่อไป category category
A group of people
Thing that
or things that are similar.
A group of people or things that are similar ได้ยินไอ้หนูอะไรนะเรืองเรืองน่ะเยี่ยมมากจำเสียงได้ โอเค outdoor outdoor
Happening in a place that is outside.
Happening
แม่เสียงผู้ชายมาแล้ว Happening in a place that in outside outside แปลว่าข้างนอกไงลูก Pastime pastime
An activity you enjoy doing in your free time.
ที่
โอ้เกิดต่อไปค่ะ exploration exploration
To go around a place you have never been to before.
Go to around a place you've never been be before. Okay? Contribute. Oh no no target. Target.
Try to give something
เป้าหมาย เป้าหมายค่ะ
to
เป้าหมายก็คือ
provide.
object ไง ใช่ไหมล่ะ อืม Object that are shot and during shooting practice. Okay. Contributes. Contributes.
แปลการให้มีส่วนร่วม ข้อไหนไม่มีใครอ่านเนี่ยบางคนไม่ได้ทำมาเลย อาจารย์แม่รู้เลย บางคนตาเลิกลักเลิกลักเลิกลักเลยไม่ได้ทำมาเลยอ่ะ ไม่เอาอันนี้ให้อภัยนะชั่วโมงเนี้ยชั่วโมงหน้าอย่าทำนะอ่า contribute ไปว่าอะไร อ่านสิรื่นพักธรรมอย่าลอย คืออะไร ลูก
Contribute and
to อะไร คือการให้มีส่วนร่วมไง to อะไรลูก
To give
to give something
Something.
in order to provide ครูพูดเสมอ provided provided คือการแบ่งปันนะคะ provided or achieve something ต่อไป last one catchy ก็คืออะไร คือการอะไร การทำอะไร supply แปลว่าอะไร supply แปลว่า เรียนของครูสุดารัตน์มาแล้วนี่ฮะ supply demand supply
จัดหาป่ะครับแปลว่าจัดหา
คือ การออกไปที่เราจะเก็บของไว้คือการในการ put in a container ก็คือเหมือนการที่เราแลกสิ่งของแล้วก็เหมือนการส่งของอ่ะนะคะ อยู่ในบริบท ต่อมามาเลยค่ะ วันนี้จะมาตรงนี้แหละ target ของเขาคนนี้นะคะ paragraph แรก เขียนคำศัพท์ไปนะ เดี๋ยวจะเปิดให้อ่านให้ฟัง Archer Archer แปลว่า นักยิงธนู Archery แปลว่าการยิงธนู ใส่เข้าไป เป็นคำนามทั้งสิ้น ใส่คำศัพท์ไปสิ ใส่คำศัพท์ไปนะจ๊ะนะจ๊ะ มีสองเรื่องที่จะให้ฟัง อ่านต่อไปนักศึกษาดูรูปประกอบนะคะคำว่า geo เรื่องที่สอง geo เนี่ยลูกเรียนวิทยาศาสตร์ ยิ่งพวกเรียนคณิตวิทย์คำว่า geography geology geo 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 เกี่ยวกับธรรมชาติแน่นอนนะคะงั้นเราต้องลิงก์ไปทางวิทยาศาสตร์ด้วย
มันย่อมาจากอะไรอะครับ G O
geocaching geo geo ก็คือย่อมาจากไหนวะ ติดไว้ก่อนได้ไหมไป research ให้ครูหน่อยได้ไหมใครถามเมื่อกี้ ดีมากมังคลัง เฮ้ย ไม่ใช่ปะใช่ปะบุษดีใช่ปะ
ครับ มันกำลัง
ใช่ครับใช่ครับ
ลูกไป research ให้ครูด้วย
ครับ
ชั่วโมงหน้า geo ย่อมาจากไหนไม่ไม่รู้ไปถามอาจารย์จร
เอาเสร็จโอเคครับ
โอเค research เองนะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องที่อ่านเนี่ย unit hobbies ดูเนื้อเรื่องค่ะ hobby แปลว่าอะไรลูก เฮ้ย บางคนไม่ตื่นไม่ไม่พูดเลยมห้าแล้ว hobby ยังไม่รู้อีก hobbies แปลว่าอะไร B O B B
งานอดิเรก
งานอะไร
งานอดิเรก
งาน
งานอดิเรก
มีความ
อดิเรกงาน
ดิเร
งาน
ก
ที่ว่า
อดิเรกครับงานอดิเรก
อุ้ยเก่งนะอัศวินชัดเจนในลูกน่ารักเอาไปเลยสองคะแนน Unit ก็คือหนึ่งเดียว Unit คือหนึ่งเดียว Unique คือหนึ่งเดียว งานหนึ่งเดียวที่เธอชอบที่สุดคืออะไร นี่แหละ แต่เขาจะยกตัวอย่าง เห็นไหมคะเขามี target นักศึกษาทุกคนมี target ของตัวเอง ว่าเราจะไปไหน เราจะไปเรียนที่ไหน จะเรียนวิชาอะไร โตมาจะทำอะไร นะเขามี target เหมือนรุ่นพี่อ่ะเดี๋ยวนี้เขามี target นะแต่ก็ยังไม่จบ ไปมหิดลมั่ง ไปเกษตรมั่ง ไปสงขลานครินทร์มั่ง ไปลาดกระบังมั่ง อีกเยอะแยะนั่นเขามี target ของเขาลูก เข้าใจคำว่า target ยัง คือเป้าหมายนะหรือ purpose จุดประสงค์ที่จะผ่านไปให้ได้ โอเค ทีนี้ศัพท์ที่อยู่ในนี้ทั้งหมด เขาจะลิงก์มาจากนี้ลูก เห็นคุณยายไหมศัพท์ที่เราทวนเมื่อกี้ มันจะลิงก์มาตรงนี้ ทั้งหมด โอเค เริ่มจะฟังหรือยังคะ หัดฟังแค่หัดฟังไปให้ดีหรือ listen up คือฟังให้ดีนะ ใหม่ๆมันอาจจะเวียนหัวเหมือนกันแหละ แต่ลูกจับ อาจารย์แม่บอกแล้วว่า การเรียนไม่จำเป็นต้องรู้ศัพท์ทุกตัว จับแก่นว่าเขาพูดถึงอะไร แล้วค่อยมาขมวดตามนะคะ เอาเลยอาจารย์ แม่ผ้าม่านสวยอย่างไรบ้านเนี่ยเอามาที่นี่อาจารย์สองค่ะ ใช่
Track one dash two. Unique hobbies.
Archery. My name is Mina, and I'm a competitive target archer. I have competed at the professional level for many years now, and I've even won a few tournaments. Target archery is a very popular sport, and it is particularly popular in my country. You could almost call it a national pastime for Koreans. There are even archery cafes in Korea. This might be why South Korea is known for producing some of the most talented archers in recent years. In fact, South Korean archers grabbed gold medals in all four categories of archery at the two thousand sixteen Rio Olympic Games. The rules of target archery are simple. Archers shoot at a stationary target. Indoor competitions take place at eighteen meters. Outdoor ranges can be from twenty-five meters to ninety meters. Each match is divided by ends, which are counted as either three or six arrows. Archers shoot their arrows at a target with ten rings drawn on it. Each ring's value gets higher as it nears the center. After firing all shots, archers add up their scores, and the archer with the most points at the end of the competition wins.
Geocaching.
หยุดก่อน
Hello.
โอเค Main idea คืออะไรลูก บอก teacher มัมนี่ main idea
ความหลักใจความสำคัญ
ใจความสำคัญในเรื่องนี้คืออะไร รู้แล้วล่ะใจความสำคัญ คนเขียนก็เขียนเกี่ยวกับอะไร บอกคุณยาย
มีนาครับมีนา
ก็คือคุณครูสอนมาแล้ว ส่วนมาก main idea
เรือชื่อมีนาครับเจอคนมีนา
มันจะอยู่ฟังคุณครูก่อนลูก มันจะอยู่บรรทัดแรก ถ้าบรรทัดแรกประโยคไม่จบมันก็อยู่บรรทัดที่สอง คือส่วนมากจะอยู่บรรทัดแรกเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นลูกที่บรรทัดแรกเรื่องนี้คืออะไร บอกคุณยายดิ
ฉันชื่อมีนา
หืมโอ้ย ชื่อมีนา มีนาเป็นคนแสดงใช่ไหมใช่ป่ะ
เดี๋ยวนี้ย้อมสี
ก็คืออะไร
<laughs>
ครูบอกแล้ว main idea มันจะมีความหมายเหมือน หัวข้อเรื่องก็ได้ เข้าใจยัง แต่ในเอ่อ situation เรื่องนี้คือเป็นเรื่องของใคร ฟังเป็นเรื่องของใครก็อธิบายเป็นเรื่องของใครลูก whose whose is this มันเป็นของใคร เมื่อกี้ใครตอบมาล่ะนะชื่ออะไรล่ะเมื่อกี้
มีนามีนาครับมีนา
เออเป็นเรื่องของมีนา
ชื่อมีนาครับเรือย้อมสี
ใช่ไหม
แข่งเขาแข่งครับเขาแข่ง
มีนาเขา what is she doing what is she doing เขาทำอะไร
แข่งทัวร์นาเมนต์แข่งทัวร์นาเมนต์
ทัวร์นาเมนต์แข่งอะไร what แข่งอะไรลูก
I sure.
ยิงธนูยิงธนู
เออเขา ยิงธนูนี่ไง
ยิงธนูครับ
archery ไง ใช่ไหม งั้นบรรทัดแรกก็ คืออยู่ไหน
Yes Yeah.
archery มันอยู่ตรงไหนล่ะนั่นคือบรรทัดแรกไง นี่คือ main idea ลูก นอกนั้นมันเป็น detail มันแค่ให้เรารู้ว่าทำยังไง ฝึกยังไง แล้วสรุปคืออะไร เราเรียนมาหมดแล้ว ทีนี้เรียนไปเรื่อยๆนะ เจอในห้องต้องต้อง get นะลูก you ต้อง got เลยนะ โอเค have got นะ ไม่ใช่ got เฉยๆ โอเคนะคะอ่าเขาไปไหนเป้าหมายก็คือการอะไร เขาเป็นอะไร เหมือนนักเรียนในห้องนี้เป็นนักบอลอ่ะ เอาง่ายๆเป็นพวก player ฟุตบอลอ่ะ
อยากได้แชมป์
ก็คือ อ่าแต่ในที่นี้มันเป็นอะไร archer ก็คือนักยิงธนูใช่ไหมนักยิงธนูเขามีเป้าหมายเห็นไหมเป้าหมายการความสำเร็จจริงป่ะอ่านไปสิเป้าหมายอยู่ตรงไหนคืออะไร
Yeah.
competitive competitive แปลว่าอะไร บอกมาแล้วเมื่อกี้ การแข่งขันไง competitive competition complete สอนมาหมดแล้วนะคะ อย่าอย่าต้องจำนะ คือการแข่งขันยิงธนู นี่คือ main idea วันนี้จะพูดแค่นี้ส่วน detail detail และ summary detail หรือว่า conclusion ลูกอ่านมา และ conclusion ส่วนมากจะอยู่ในบรรทัด paragraph สุดท้ายใช่หรือไม่ ไม่มีใครตอบสักคน หายไปสองสามเดือนลืมหมดแล้ว
Yes, yes, yes.
เออเออเออ
Yes, yes, yes.
อันนี้ลูกไปอ่านเอง ให้รู้แค่ main idea นะ ไม่จะสอนแค่ main idea โอเคนะ ต่อไปอันที่สองค่ะ geocaching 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 เนี่ยพูดตรงๆก็คือพวกที่เนี่ยนะดูรูปภาพไปแล้วกัน พวกสารคดีไง
สำรวจ
พวกที่เขาไปหาข้อมูลเสร็จ
สำรวจ
เขาได้อะไรมาเขาคือขึ้นเว็บไซต์ ให้คนเขารู้คือจดบันทึก อันนี้มีหลายคนอยากเป็น explorer นักสำรวจ เนี่ยเนี่ยเด็กสองคนเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมคะ เมื่อกี้ครูเกริ่นมาคำว่า geo เนี่ยมันไปทางเรื่องพืชพันธุ์ทางอาหารอยู่แล้ว หรือสัตว์ทั้งหมดนะคะอ่าฟังต่อไปเลยลูก ต่อไปนะลูกต่อไปนะคะ
I'm Andrew, and I have been an active geocacher for more than ten years. Geocaching is an activity for people who love exploration and adventure. It's essentially a giant game that involves using Global Positioning System, G P S, receivers to search for hidden treasures called geocaches. There are all kinds of geocaches. Some are very simple to find, and others require the participant to solve puzzles to learn the cache's location. What waits inside each cache is a mystery. Geocaches can contain all sorts of different treasures, such as C Ds, books, U S Bs, and even money. One common item in almost every geocache is a logbook. The logbook is a record of all the participants who have found the cache and contributed to it. If you're interested in seeing what treasures lie out there, you can try this activity out yourself. Look online for nearby geocaches. There may be some nearby. Find one and then set off on your first geocaching adventure. All you need is a smartphone and a little bit of time to join in the fun.
โอเค ฟังนะคะ main idea อยู่บรรทัดไหน ตอบคุณยายค่ะ
บรรทัดแรกครับบรรทัดแรก
โทรศัพท์มาจากไหนฮะ
โทรศัพท์ใครอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะลูกมีปัญหานิดหน่อยมันมีโทรศัพท์เข้าหูครูมา มาจากลูกเปล่าเนี่ย
ของผมก็เข้าครับ เข้าของผมก็เข้าครับ
หายแล้วครูหายแล้วครับ หายแล้วครับ หายแล้วครับ
อ่าหายไปแล้วโอ้ทำให้ครู stressful เลยนะลูกไม่ซีเรียสอย่างเดียว อ๋อโอเค
Yes.
โอเค อ่ะ ต่อไปนะคะ โอเคนะลูก main idea อยู่ในบรรทัดแรกถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เพราะนั้น main idea ในเรื่องนี้คืออะไรตอบ what is it
เขาบอกเขาชื่อแอนดิวครับแอนดิวเขาเป็นเกี่ยวกับ
อ่า ไอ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 แอนดูนะมันผู้กระทำใจความสำคัญคืออะไรแอนดูกับฉันนี่ไอฉันคนนี้ชื่ออะไรแอนดูกระดานนอกก็ได้ เขาทำอะไร เติมมาสิลูกนะคือ main idea ตอบที่ชมอมเขาทำอะไรลูก
G O G O อะไรเนี่ย
have been ขีดคำว่า have been เขาทำในการหาข้อมูลแบบนี้ไม่ได้หาปัจจุบันมันต้องหาตั้งนานมาแล้ว จนปัจจุบันอนาคตถึงจะขึ้นเว็บไซต์ได้ วันนี้เขาจะเน้น present perfect tense และ present perfect continuous เพราะนั้นลูกต้องดูประโยคไปด้วยนะคะอ้าวเขา have been อะไรลูก active active คือกิจกรรม activity กิจกรรมนะคะ an active คือกิจกรรมเดียวเห็นไหมคะ ในการที่ไปทำอะไร geocache for more than ทำมาแล้วกี่ปี ตั้งกี่ปี
สี่ปี
ten year นับหนึ่งถึงสิบไหมแม่ลูกหลานฉันเนี่ย
สิบปีครับ
ทำมาแล้วเรื่อยๆ เมื่อทำมาแล้วนี่คือ main idea ในการเข้าไป J เอ่อ geocache แล้วเขาสรุป พอได้ได้ main idea นอกนั้นจะเป็น detail ทั้งหมด เขาจะบรรยายให้เรารู้ ส่วน detail นั้นเป็นการบ้านให้ลูก ลูกต้องไปอ่านเองนะมีการ repeat มีการ research ต่อมาเขาสรุปเลยเห็นไหมบทสรุปเมื่อกี้อาจารย์แม่ว่าส่วนมากจะอยู่ใน paragraph สุดท้าย อยู่ในบรรทัดเกือบสุดท้าย หรือสุดท้ายใช่หรือไม่ เราเคยทำงานกันมาแล้ว เห็นไหมป่าเขาสรุปว่ายังไง ตอบที่ชมอมเขาสรุปว่ายังไงลูกเขาสรุปว่าไงอ้าวเร็ว
เขาบอกว่าโทรศัพท์เขาบอกว่าโทรศัพท์อะไรนั่นนะผม
ไปเกี่ยวอะไรโทรศัพท์วะ <laughs> ก็ต้องใช้โทรศัพท์ไง โอเค ขอโทษในเรื่องคือใช้เขาเรียกว่าโทรศัพท์เอพวกคอมพิวเตอร์เขาเรียกอะไรนะลูก ไอโฟนเหรอครูเรียกไม่ค่อยถูกครูโล low tech ลูก
Yes, yes, yes.
เห็นไหมคะ เขาสรุปมาเลยเห็นไหมเนี่ย Look online nearby geocache they there may be some เห็นไหมเกือบถ้าจะไม่ที่จะพบของ find one find one one ขีดคำว่า one one นั้นเป็นคนก็ได้ เป็นสิ่งของก็ได้ เป็นสัตว์ก็ได้ คือเป็นได้หมด เราเรียนมาแล้ว อาจารย์แม่สอนมาหมดแล้ว แล้วทบทวนไปเรื่อยๆนะลูกนะคะ จะพบสิ่งดังแล้วก็ set of พอรู้ได้ข้อมูลก็มา set off เห็นไหมเขาสรุปแล้วไงมา set off set off เสร็จแล้วเขาก็ส่งไปไหนไปเนี่ย adventure ไปว่าอะไรลูก adventure ไปว่าอะไรครับ
ผจญภัยครับผจญภัยผจญภัย
เออผจญภัยเสร็จแล้ว เขาก็เอาไปไหน ไปไหนลูก smartphone to a little bit of fun มีความสนุกไม่พอแล้วก็ส่งขึ้นเว็บไซต์ เคยดูสารคดีไหมพวกที่ไอ้ผู้ชายอ่ะ
ครับ
เคยจ้ะ
เออนั่นแหละเป็นคนลักษณะแบบนั้น แต่เด็กสองคนเนี่ย
แบกิวครับแบกิว
แอนดรูกับเพื่อนเขาเนี่ยเขาออกสำรวจเหมือนลูกเล่นเกมเวลาเข้าแคมปิ้งอ่ะนี่คือการสำรวจ เข้าใจไหมคะสำรวจข้อมูลใส่เรียบร้อยก็ขึ้นเห็นไหมก็ถือถือโทรศัพท์โทรศัพท์ก็ขึ้นเขามีเว็บไซต์ของเขาเอง
โจโฉครูโจโฉ
เออเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้นะ เพราะฉะนั้นเหลือกี่นาทีลูก เอ้ยแปดนาทียังคุยได้อีกนะคะ
ยังได้ครับยังได้ครับ
อันนี้หนึ่งเขาสรุปนะคะ สรุปของเนี่ยถ้าจะเข้าใจยิ่งขึ้น มาที่ comprehension ทีนี้แสดงว่าลูกยังไม่ได้ฟังอีกเป็นนาทีขอขอเปิดให้ลูกฟังอีกครั้งหนึ่งได้นาทีเดียวจบแล้วลูก slash อะไร to ลูก to ค่ะ ลูกฟังอีกครั้งนะ แล้วก็ขีดคำศัพท์ที่เขาเชื่อมโยงมาด้วย อีกครั้งแล้ว comprehension มันจะมาทันที
โอเคครับ
ทีละการสามมาเลยอ่านในลูกอ่านเลย อ่านยัง ลูกอ่านยัง
ยังเลยครับครูมันไม่มีเสียงครับมันไม่มีเสียงครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนลูก
ครับ
ทำไมไม่มาล่ะ เดี๋ยวก่อนนะลูกมันนี่ขุกขักหน่อยอ่าโอเค
ครูครับเสียงยังไม่มาเลยครู
เดี๋ยวได้เวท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 เนี่ยเนี่ยเราเปิดเสียงดูไม่ได้ยินเอาใหม่ลูกลูกว่ารอก่อนลูกเดี๋ยวเวลาหลายนาทีมันหายไปไหน ยังไม่มาลูก เย็นๆนะลูกกินข้าวไปก่อน ที่คิด อ๋อ Student Book New Frontier เรื่อง New Frontier ก็สองเจ๊งล่มอ่ามาแล้วลูกมาแล้ว
Unique hobbies.
Archery. My name is Mina, and I'm a competitive target archer. I have competed at the professional level for many years now, and I've even won a few tournaments. Target archery is a very popular sport, and it is particularly popular in my country. You could almost call it a national pastime for Koreans. There are even archery cafes in Korea. This might be why South Korea is known for producing some of the most talented archers in recent years. In fact, South Korean archers grabbed gold medals in all four categories of archery at the two thousand sixteen Rio Olympic Games. The rules of target archery are simple. Archers shoot at a stationary target. Indoor competitions take place at eighteen meters. Outdoor ranges can be from twenty-five meters to ninety meters. Each match is divided by ends, which are counted as either three or six arrows. Archers shoot their arrows at a target with ten rings drawn on it.
โอเคใช้ได้
Each ring's value gets higher as it nears the center. After firing all shots, archers add up their scores, and the archer with the most points at the end of the competition wins.
Geocaching. Hello, I'm Andrew, and I have been an active geocacher for more than ten years. Geocaching is an activity for people who love exploration and adventure. It's essentially a giant game that involves using Global Positioning System, G P S, receivers to search for hidden treasures called geocaches. There are all kinds of geocaches. Some are very simple to find, and others require the participant to solve puzzles to learn the cache's location. What waits inside each cache is a mystery.
Geocaches can contain all sorts of different treasures, such as C Ds, books, U S Bs, and even money. One common item in almost every geocache is a logbook. The logbook is a record of all the participants who have found the cache and contributed to it. If you're interested in seeing what treasures lie out there, you can try this activity out yourself. Look online for nearby geocaches. There may be some nearby. Find one and then set off on your first geocaching adventure. All you need is a smartphone and a little bit of time to join in the fun.
โอเค อ่านักศึกษาฟังลูก เอ่อเรื่องนี้พอลูกลูกลูกฟังสองรอบนะคะ ลูกรู้แล้วแหละว่าเขา target ของเขานี่คือคืออะไรนะคะ ว่าเขาจะไปทำอะไร ทีนี้เขามาทดสอบลูกห้าข้อเนี่ยทำไหวไหมการบ้านห้าข้อไหวไหมลูก
ชิวๆครับชิวมากเลยครับ
Circle
ไหวค่ะ
ชิวมากเลยครับ
อะไรนะ
สามก็ได้ครับ
ชิวๆครับ
คืออะไรเขาพูดอะไร
เอาสามข้อก็ได้ครับ
อ่ะ โอ้ยมันเกินไปแล้วอีแม่อีบังเนี่ยมันเกินไปแล้ววะอ่ะทีนี้การบ้านแค่ห้าข้อ
การบ้านแล้วค่ะ
ทีนี้ครูขอแก้ไขก่อนเมื่อกี้คำว่า cache ข้อแปดย้อนกลับมาลูกฟิตกลับมาเอ่อ cache นี่แปลว่าที่ซ่อน ซ่อนคือ secret คือความลับเมื่อกี้บอกศัพท์ผิดนะคะ แปลว่าขุมทรัพย์หรือที่ซ่อนเอาไว้อะเป็นที่เก็บของอ่ะเช่นว่าเขาซ่อนเงินเอาไว้อ่ะเห็นไหมรูปภาพ cache แปลว่าซ่อนคือ secret นะคะ secret supply of something put in a container นะคะ ทีนี้อีกกี่นาทีลูก อีกหนึ่งนาทีโอ้สอนเหมือนวิ่งแข่งโอลิมปิกเลยลูก
หนึ่งนาที
อ่า <coughs> อย่าพึ่งอย่าพึ่งร้องเพลงอ่าทีนี้บทนี้ฟัง teacher มัมนะ ลูกไปใช้มือถือทำอะไรนะอาจารย์ มือถือแล้วก็เปิดฟังดูได้ด้วย ไปทำอย่างบางคนไปทำยัง บางคนทำหรือยังเนี่ย หรือบางคนยังไม่ได้ทำวันนั้นบอกไปแล้วใช่ไหมลูกเนี่ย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 เออเอามือถือไปอยู่ที่นี่ แล้วมันจะออกมาหมดเลยลูกเออสแกนลูกสแกนเออลูกสแกนก่อน
สแกนเหรอครับ สแกน คิว อาร์ code นะครับ
ลูกสแกนเอามือถือสแกนก่อนของลูกมีหนังสือเขามี หนังสือมีลูก สแกนเสร็จแล้ว
โอเคครับ ครับผมครับผม
เราย้อนไปฟังใหม่ได้ โอเคนะ เป็นการทบทวนลูก โอเคนะคะ เออเออหล่อมากเลยอืมอืม